สวัสดีครับ รายการเกาะติดการประชุมสภาผู้แทนราษฎร รายการตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับ พระปกเกล้ารุ่นที่แปดประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายกฎหมาย สำนักงานกฎหมายสยามระพีครับ รายการตามดูผู้แทนครับวันนี้เราพบกันในวันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับก็ได้ออกเดินทางไปร่วมประชุมหลายเวทีหลายประเทศใช้เวลาทั้งหมดสิบวันวันที่สี่ถึงสิบสี่มีนาคม ก่อนที่ออกเดินทางนะครับท่านนายกเศรษฐาทวีสินก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวในช่วงเช้าที่ผ่านมา ไปติดตามบางช่วงบางตอนก่อนนะครับเชิญครับ
ภารกิจเดินทางเป็นภารกิจของอาเซียนออสเตรเลียนะครับก็อาเซียนก็ไปหลายประเทศ ก็มีนัดคุยหลายๆเรื่องนะครับทั้งทวิภาคีกับหลายๆผู้นำนะครับไม่ว่าจะเป็น อาจจะมี มีแน่นอนก็มี โฟร์ Eyes กับ ฮุนมาเน็ต Prime Minister ของ Cambodia แล้วก็มีท่านอันวาของมาเลเซียมีแน่ๆนะครับ
ครับรายการ ตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับเราจะติดตามการประชุมสภาผู้แทนราษฎรทุกนัดนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนัดประชุมวันที่หกและวันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเด็นที่น่าติดตามอีกวันหนึ่งก็คือในวันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะวันนั้นนะครับจะมีเรื่องที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้นำประเด็นปัญหาความเดือดร้อนประชาชนเข้าหารือประธานสภาเพื่อให้ประธานสภานั้นนำส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไข แม้ที่ผ่านมา ไม่ได้ความร่วมมือจากกระทรวงทบวงกรมทั้งหลายมากเท่าที่ควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งอธิบดีกรมทั้งหลายนะครับที่มีความเกี่ยวข้องนั้นแทบจะไม่ได้สนใจในเรื่องนี้เลย แต่สสทั้งหลายก็ไม่ลดละความพยายามอย่างที่จะนำเสนอต่อไป นะครับประเด็นต่อไปครับเป็นเรื่องกระทู้ถามสดด้วยวาจา นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเร่งด่วนหากมีเรื่องใดที่เร่งด่วนนั้นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็สามารถที่จะ ตั้งเป็นกระทู้สดถามด้วยวาจา ต่อไปกระทู้ถามทั่วไปกระทู้นี้ มีการแจ้งหนังสือไปยังรัฐมนตรีก่อน ว่าวันนี้จะถามท่านเรื่องอะไร นอกจากนั้นนะครับยังมีกระทู้ถามเฉพาะอีกหกกระทู้ถามด้วยกัน เราลองมาติดตามดูซิว่า มีรัฐมนตรีท่านใดที่จะเลื่อนในการตอบกระทู้ถามอีก วันนี้เราจะขอ นำคลิปข่าวย้อนไปดูหมออ๋องนะครับที่แถลงข่าวในเรื่องนี้ ที่อาคารรัฐสภาและ ที่ทำเนียบรัฐบาล สุดท้าย เราไปฟังคำตอบจากท่านนายกเศรษฐาทวีสิน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากประชุมรัฐมนตรีเสร็จแล้ว ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้แถลงถึงในเรื่องการเข้าตอบกระทู้ถาม
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพรักนะครับผมหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดา รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งครับคือเรื่องของการตอบกระทู้ วันนี้นะครับน่าจะเป็นสถิติที่น้อยที่สุด นะครับตั้งแต่มีการเปิดสภามาและเผลอๆน้อยกว่ายุคของคุณประยุทธ์ด้วยนะครับ ก็คือกระทู้สดสามกระทู้มาตอบเพียงแค่หนึ่งกระทู้ กระทู้ทั่วไปสี่กระทู้เลื่อนตอบทั้งหมด
สวัสดีครับ ผลการผลการประชุมครม.ที่น่าสนใจนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยที่เป็นประเด็นมาตลอด ปลายอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเรื่องของการตอบกระทู้นะครับ ก็เป็นเรื่องแรกเลยที่ผมสั่งการให้ขอให้รัฐมนตรีที่มีภารกิจในการตอบกระทู้ที่สภากรุณาไปตอบกระทู้ ตามที่ได้ประสานนัดไว้หากท่านรัฐมนตรีติดภารกิจใดๆก็ขอให้มอบหมายรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องท่านอื่นไปตอบแทนเพื่อให้เกิดการประสานงานที่ดีระหว่างฝ่าย บริหารและให้เกียรติฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ นะครับแล้วเมื่อวานนี้ก็อย่างที่บอกก็ได้มีการแจ้งไปในคณะรัฐมนตรีแล้วว่าเรื่องการตอบกระทู้ต่างๆนะครับ ก็ให้ให้ความสำคัญด้วยมีการมอบหมาย ถ้าเกิดคนที่ถูกมอบหมายไม่ว่าก็ให้มอบหมายต่อๆไป นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อยากให้ไปตอบเองบ้างนะครับถ้าเกิดทราบว่าอยู่ในประเทศหรือว่าไม่ติดภารกิจอะไร แต่กระทู้มันก็มีระยะเวลาในการแจ้งเหมือนกันนะครับบางท่านก็บอกว่ามาแจ้งเร็วเกินไปแจ้งช้าเกินไปอะไรยังไงเวลาไม่มีอะไรก็ผมก็บอกไม่ก็ไม่เป็นไรก็ ก็ต้องให้เกียรติทั้งสองฝ่ายครับเราเป็นฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติมีข้อกังขาเราก็ต้องตอบคำถามไป นะครับ